ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าเอา เอ เค ขาวมาจากไหนครับ แล้วก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ นี่ผมก็จะมาบอกเพื่อนๆนะฮะ ก็ไปเล่นโหมด เอ ไอ นะฮะ โหมดบอทนะฮะ ก็เพื่อเก็บชิ้นส่วน เฟืองนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมเก็บได้ยี่สิบสี่ชิ้นละ ยี่สิบชิ้นสามารถแลกได้หนึ่งกล่องนะฮะ เราก็สามารถเอามาลุ้นได้นะฮะ เดี๋ยวนี่ครับ มันจะเป็นกล่องสุ่ม เอ เค นะฮะ มันก็จะมีหลายๆอย่างอยู่ในกล่องนะฮะ อยู่ที่ว่าดวงเราจะดีหรือเปล่า แต่โหมด เอ ไอ มันเล่นง่ายมากนะเพื่อนๆ สามารถ เพื่อนๆสามารถเข้าแล้วก็เอาทิ้ง แบบว่าเข้าแล้วทิ้งตัวไว้ได้เลยฮะ ให้เพื่อนๆของเราไปยิง เอ ไอ ก็พอนะฮะ เราไปเข้าห้องน้ำหรือเราไปทำอย่างอื่นรอก็ได้นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูเลยว่าเราสามารถทำยังไงก็ได้ฮะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเราแบกก็พอนะฮะ ไปในโหมด เอ ไอ คือเราไปนั่งเล่นก็ได้ครับ นี่ครับ มันจะมีโหมดง่ายกับโหมดยากนะฮะ ให้เพื่อนๆเลือกเป็นโหมดยากเลยนะ เพราะมันจะได้ของเยอะกว่านะฮะ โอเค นี่ก็คือโหมด เอ ไอ นะฮะ ก็เดี๋ยวผมขอเก็บอีกสักประมาณชิ้นสองชิ้นแล้วเดี๋ยวไปแลกอีกสักกล่องสองกล่อง แล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิดท้ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะ อืม โอเคฮะ ให้มันทำการหาห้องไปก่อน ว้าว เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยละ อย่างเช่นเกมนี้เพื่อนๆ เพื่อนผมเอาปืนระเบิดกับ อาร์ พี จี ไปคือสบายแล้ว ให้เพื่อนๆผมแบกก็พออ่ะ คือผมไปเดินเล่นก็ได้ฮะ หรือว่า ระหว่างนี้ไปนั่งหรือไปรอก็ได้ฮะ แต่มันจะมีวิธีหนึ่งก็คือถ้าเราอยากได้เยอะๆ เราก็ไปยิงตัวทองฮะ มันจะมี อ่า เอ ไอ ตัวทองฮะ ก็พยายามยิงตัวทองฮะ มันจะได้หนึ่งชิ้นหรือเปล่า เนี่ยครับ เพิ่งเริ่มเกมมาผมก็ได้หนึ่งชิ้นแล้ว คือแบบ easy easy อะดูครับเพื่อนๆผมยิง ว้าว โหดเกิน อ่าแต่ลืมบอกไปฮะว่า โหมดยากก็คือ เอ ไอ มันจะยิงโคตรโหดเลยนะครับ ยิงนัดสองนัดเราก็ตายละ <laughs> เนี่ยฮะผมยิงตัวทองมา มันจะมีตัวทองกับตัว สีดำนะครับ ถ้าเรายิงตัวทองได้มันก็จะได้เฟืองนะฮะ อ่า โหตอนนี้เน็ตผมโคตรปิงเลย หอปิงเกิน <laughs> คือ พยายามอย่าตายเยอะฮะ ไม่ตายเยอะมันรู้สึกมันก็ได้ได้โบนัสของเฟืองหรือเปล่านะฮะ ถ้าจำไม่ผิด มันก็จะได้หลายๆอย่างเลยนะ ยิงตัวทองไปเนี่ยครับ ผมยิงตัวทองตายผมก็ได้นะฮะ ได้ช่วยเราก็ยิง ถ้าเรายิงช่วยเราก็ได้นะฮะ ตัว ไอ ทางด้านของเฟืองนะฮะ ก็พยายามยิงไปนะคือตอนนี้ผมชิลมากเพื่อนๆดูดิดูดิเพื่อนผมมันเอาปืนยิงระเบิดกับ อาร์ พี จี มาคือ ให้เขาแบ่งอย่างเดียวอะชิวๆชิวๆเพื่อนเออ <laughs> เนี่ยชนะละ ง่ายๆเพื่อนๆ และเพื่อนๆมาดูนะว่าเกมนี้ผมได้เฟืองเท่าไหร่กัน อ่ารอรอก่อนรอก่อน นี่เพื่อนๆเป็นไงล่ะได้ตั้งหกชิ้นนะฮะ แล้วก็ยี่สิบชิ้นก็แลกได้หนึ่งกล่องนะคือหลอมๆมาเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องไปทำอะไรเยอะหรอกขอให้เพื่อนๆแบ่งเวลามาเล่นโหมดนี้สัก ตาสองตาหรือว่าวันละเกมสองเกมฮะยังไงมันก็ได้แน่นอนนะ เอ เค ขาวอ่ะเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ไวๆเพื่อนๆก็ พยายามเล่นให้เยอะๆนะฮะยังไงมันก็ได้นะฮะ มา ผมมาต่ออีกสักเกมให้เพื่อนๆดูแล้วกัน คือรอบนี้ เพื่อนๆผมไม่ได้เอา อาร์ พี จี กับปืนยิงระเบิดมาต้องดูว่าเราจะสู้ไหวเปล่าแต่ยังไงมันก็สู้ไหวนะครับเพื่อนๆชิลมากอืม ให้เพื่อนๆเราแบกนะเพราะบอร์ดมันกากนะเพื่อนๆมันไม่ทัน เอาจริงๆผมแทบจะไม่ทันยิงบอร์ดด้วยซ้ำเพื่อนผมยิงหมดนะ <laughs> โอเคฮะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฮะเริ่มเกมมามันก็ได้แล้วหนึ่งชิ้นอ่า เดี๋ยวโอ้โห snipe เนี่ย ผมเล่น snipe ไม่เป็นฮะแต่ ผมก็มาอยู่ข้างหลังยิงให้เพื่อนแหละคือแบบชิวๆอะครับ <laughs> ตายเลยชิวเกิน เดี๋ยวนะผมรู้สึก snipe มันแปลกๆนี่ไงโดนไปร้อย สิบสี่ ป้างนี่ไงตายไปดี ตัวเหลืองฮะเราเราจะได้โบนัสเพิ่มนะฮะถ้าเรายิงตัวเหลืองตาย โอเคทำกันยิงไป ตูมโหไม่โดนเลยผมว่า snipe ผมแปลกๆกว่าเพื่อนผมน่าจะลืมตั้งค่าอะไรสักอย่างนั่นแหละ หรือตั้งค่าผิดนั่นแหละ ปกติ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โหยิงไม่โดนเลย คือ ผมจะมาเล่นแบบชิวๆให้เพื่อนๆดูนะฮะว่าแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ ก็ มาอยู่เล่นๆแล้วก็ถ้าสมมุติเพื่อนๆไม่ว่างจริงๆก็ เข้าทิ้งไว้ก็พอนะให้เพื่อนๆของเราไปยิงยังไง เพื่อนๆของเราก็สู้ไหวอยู่แล้วนะฮะอืม ป้างไม่โดน ป้างไม่โดน อุ้ยป้างไม่โดนโอ้โห <coughs> เดี๋ยวเล็งก่อนโอ้โหยิงไม่โดนเลย ป้าง ไม่โดนฮะเนี่ยฮะผมได้ชิ้นส่วนมาอีกหนึ่งชิ้นละมันจะมีขึ้นข้างล่างบอกนะฮะเนี่ยฮะผมก็ได้มาอีกหนึ่งชิ้นละ เดี๋ยวเดี๋ยวดู คือผมเล่นสไนผมมาอยู่ตรงกลางนี่รอ ที่จริงไม่ต้องมาอยู่ตรงกลางรอก็ได้ฮะ ขอเพียงเราไม่ตายเราก็ได้ชิ้นส่วนฮะ ดูว่าผมเพิ่งตายผมก็ได้มาอีกหนึ่งชิ้นละ มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะได้กันเออชิ้นส่วนกี่ชิ้นฮะ เพราะว่าสไนผมแปลกๆกว่าเพื่อนมันไม่เคยเหมือนที่ผมเคยเล่นอ่ะ มันไม่เหมือนที่ผมเคยเล่นอ่ะ แป๊บแป๊บ รอรอรอ โอ้ไอ้นี่มันบังผมอีก เนี่ยผมได้มาอีกชิ้นละ easy คือเราไม่ต้องยิงก็ได้ เราเข้ามารอ รอให้เพื่อนๆเรายิงให้ครบร้อยห้าสิบแล้วก็ชนะ แล้วเราก็ได้ชิ้นส่วนนะฮะ แบบง่ายๆ แนะนำนะฮะ ให้เข้ามาโหมดยากนะฮะ อย่าไปโหมดง่ายนะ โหมดง่ายมันชิ้นส่วนมันได้น้อยนะฮะ นี่ฮะ ผมก็ได้เพิ่งจะได้มาอีกหนึ่งชิ้นนะ โหแบบชิลเกิน คือแทบไม่ต้องยิงอ่ะ โอเคฮะตัดสินใจวิ่งมาตรงกลางฮะ โอ้ยตัวตัวเหลืองตัวเหลือง โอ้ไม่ใช่ ตายเลยตายเลย เนี่ยผมก็เพิ่งได้มาอีกชิ้น ชิ้นส่วนของมาชาโอหรือเปล่า เดี๋ยวผมปรับกันตั้งค่าก่อน นี่ไง ผมจะไปตั้งเป็นคลาสสิกนะฮะ มันจะได้ยิงสไนง่ายหน่อย ป้างนี่ไงโดนไปดี คือผมไปตั้งเป็นระดับแม่นยำนะครับ มันต้องเล็งกด scope เอง แล้วก็ยิงเองมันช้า ผม ผมปรับเป็นคลาสสิกดีกว่า กดไอ้ตรงนี้มันก็ scope ให้อัตโนมัติแล้ว มันยิงง่ายดี ป้าง โอ้โห ไม่ทันนะ คือถ้าระดับยากคือ เอ ไอ มันจะเก่งมากเลยครับเพื่อนๆ ผมก็จริงๆมันก็ไม่เก่งขนาดนั้นหรอกเพื่อนๆ แล้วก็แค่เข้ามารอให้หมดเวลาเพื่อนๆเรายิงครบ แล้วก็ได้ชิ้นส่วนฟรีอะเพื่อนๆ มาดูรอมารอกันเลยว่า ผมจะได้ชิ้นส่วนเท่าไหร่ ผมไม่ได้คิวเลยนะเพื่อนๆ เอายิง ผมแค่มาช่วยยิงดูดิ ผมก็เพิ่งดูว่าชิ้นส่วนอุปกรณ์ขึ้นรัวๆเลย ผมไม่ได้ยิงเลยเพื่อนๆ ดูดูดูขึ้นอีกละ ได้มาหลายชิ้นแล้ว ปัง ไม่โดน ปัง ไม่โดน ดูผมผมได้มาอีกชิ้นละ โคตรตึงอะครับ <laughs> คือแบบโหมดนี้เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาเล่นมากเลยนะฮะ แล้วก็อยากได้ปืนส skin ปืนพวกนี้อะครับ โอเคฮะมาดูว่าผมจะได้เท่าไหร่กันนะฮะทางด้านของเศษเฟืองนะฮะโอเคเพื่อนๆระหว่างที่รอนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเน่เพื่อนๆเป็นไงเป็นไงไปยืนโง่ๆยิงโง่ๆก็ได้ตั้งสิบสองชิ้นนะเพื่อนๆดูดูผมยิงไปแค่ตัวเดียวนะฮะที่จริงเราเอาไปปล่อยทิ้งไว้ก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องยิงเยอะหรอกครับ ก็มาเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้เพื่อนๆดูกันนะว่ากล่องเดียวผมจะได้หรือเปล่า <laughs> มันก็จะมีของหลายอย่างนะมีพวกการ์ดอัพปืนแล้วก็พวกปืนต่างๆนะฮะพวก เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ พวกนี้ฮะเปิดดูเลยได้เปล่าโอ้โหได้ฮะแต่ได้เป็น พี เก้าสิบ มาหนึ่งวันฮะ <laughs> ก็นึกว่าจะได้ เอ เค ซะแล้วมาเดี๋ยวผมแลกมาอีกหนึ่งกล่องฮะสังเกตดูนะฮะผมเพิ่งไปเล่นมาสองเกมนะฮะก็คือได้สี่สิบชิ้นแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องนี้ดูว่าจะได้เปล่า รหัสมาซาอุเปิดมาได้เปล่าโอ้โหอันนี้ก็ได้นะฮะได้เป็นการอัพปืนมานะฮะ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ